อยากผอมต้องกินอาหารที่มี จี ไอ ต่ำ โอ้ย หลงประเด็นกันหรือเปล่า ว่าเราจะกินอาหารที่มี จี ไอ ต่ำแล้วมันจะสามารถทำให้เราผอมได้นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบคอนเทนต์ต่างๆ ที่บอกว่าไอ้นั่นกินแล้วผอมไอ้นี่กินแล้วผอมไอ้นั่นกินแล้วอ้วนนะ ผมถามนิดนึงนะครับว่า มันมีอะไรบนโลกใบนี้บ้างครับที่กินแล้วผอมครับ ถ้าเรากินเยอะมันก็อ้วนได้หมดถูกต้องไหม เออ และมีอะไรบ้างครับที่มันกินแล้ว แล้วถ้าเกิดมันกินแล้วอ้วน ถ้าเกิดผมกินเพียงแค่นิดเดียว มันก็ไม่อ้วนจริงมาเออดังนั้นเองนะครับต่อให้ของเป็นที่ต่อให้มันเป็นอาหารที่มันมี จี ไอ จี ไอ สูง ถ้าเรากินในปริมาณที่นิดเดียว มันก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วน แต่ถ้าเกิดมันเป็นอาหารที่เป็น จี ไอ ต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากินเยอะๆ มันก็จะทำให้เราอ้วนได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่นง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือว่าที่แบบ ข้าวขาวกับข้าวกล้องนะครับ ข้าวขาวเนี่ย จี ไอ มันจะสูงกว่าข้าวกล้องนะครับ เพราะว่าข้าวขาวเนี่ยร่างกายมันจะย่อยง่ายกว่า ร่างกายมันก็จะดูดซึมง่ายกว่า ดังนั้นเองเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดเองเนี่ยมันก็จะสูงง่ายกว่าเออดังนั้นเองเนี่ยในคอนเทนต์เนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่า กินข้าวขาวแล้วมันจะอ้วนนะครับเออแต่แต่ผมถามนิดนึงนะ ถ้าเราบอกว่ากินข้าวขาวแล้วมันอ้วน แล้วบอกว่ากินข้าวกล้องแล้วมันผอมนะครับ แล้วถ้าเกิดผมกินข้าวกล้องสักสักกระสอบหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ผม อ้วนหรือมันผอมนะฮะจริงป่ะเออดังนั้นเองเนี่ยประเด็นของ จี ไอ เนี่ยมันคือประเด็นที่มันจะทำให้เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าอาหารชนิดนั้นเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเองเนี่ยมันสูงขึ้น เร็วมากน้อยแค่ไหนเออซึ่งถ้าเกิด จี ไอ สูงๆมันก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเองเนี่ยมันสูงขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งมันจะไม่มีมันมันไม่เป็นผลดีกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน แต่มันไม่เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก เพราะสุดท้ายแล้วการลดน้ำหนักมันคือพลังงานโดยรวมทั้งหมดที่เรากินมันเข้าไป ต่อให้มันเป็นอาหารที่มี จี ไอ ต่ำแต่ถ้าเรากินในปริมาณที่เยอะ เราก็สามารถอ้วนได้ เก็ตไหมฮะ อย่าหลงประเด็นนะครับว่าเกี่ยวกับ จี ไอ หรือเปล่า มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวข้องกับปริมาณพลังงานทั้งหมดที่เราได้รับ